กลับมาในช่วงนี้นะครับก็มาดูความคืบหน้ากรณีโรงงานของบริษัท
ครับ
อาร์ ที Agritech นะครับซึ่งผลิตอาหารสัตว์ แล้วก็ได้ส่งกลิ่นนะครับเหม็นไปทั่วบริเวณนะครับแล้วก็ไปถึงวัดอ้อน้อยนะครับซึ่งเป็นข่าวเป็นคราวที่ทางด้านของหลวงปู่พุทธอิสระนั้นออกมาจะขายวัดนั่นแหละนะครับ
ใช่
วันนี้นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทนายวิสันจำรัดผลเลิศนะครับพร้อมด้วยวิศวกรประจำโรงงานแล้วก็ได้นำตัวนายกอบตห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนที่นครปฐมนะครับนายอดุลกิติ วุฒาพนิชนะครับแล้วก็ปลัดอำเภออาวุโสนายธนณัฐศรีสันทางตำรวจนะครับแล้วก็ทางด้านของ ศูนย์ป้องกันปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ มีตัวคุณธำรงศักดิ์บุญญานิตผู้อำนวยการสำนักงานโรงงานอุตสาหกรรมสาขาหนึ่งมีผอ.สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคห้านะฮะมีทางด้านของกรมควบคุมมลพิษนะครับเข้ามาประชุมกันนะครับเพื่อหาข้อผิดพลาดและวิธีการแก้ไขปัญหาหลังเกิดเรื่องร้องเรียนนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วจากนั้นคณะก็ออกมาจากห้องประชุมโดยที่เจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษพร้อมเครื่องดูดปั๊มอากาศเพื่อเก็บอากาศในโรงงานสามจุดแล้วก็นอกโรงงานอีกสองจุด แล้วก็ไปตรวจสอบในห้องปฏิบัติการกรมควบคุมมลพิษที่กรุงเทพนะครับจะทราบผลในวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษนั้นก็ เก็บอากาศไปตรวจสอบดูนะครับนายกอบตห้วยขวางนะครับนายอดุลกิติบอกว่าจากการตรวจสอบภายในโรงงานตามที่หลวงปู่เจ้าวาดวัดอ้อน้อยร้องเรียนนะครับ จากการตรวจสอบพบว่าโรงงานมีกระบวนการจัดการบำบัดฝุ่นและกำจัดกลิ่นมาตลอดแต่เมื่อมีการร้องว่ามีกลิ่นมากทางโรงงานก็พยายามหาวิธีแก้ไขปัญหาโดยการสร้างระบบกำจัดกลิ่นแบบใช้โอโซนและใช้การบำบัดด้วยระบบน้ำซึ่งเป็นสิ่งที่ทางโรงงานพยายามทำอยู่และด้วยความจริงใจของผู้บริหารโรงงานได้แสดงความต้องการที่จะแก้ไขปัญหาด้วยการขอผลิตสินค้าตามออเดอร์ที่ค้างไว้ให้หมด และจะใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์หรือจนกว่าสินค้าหมด
อืม
ก็จะหยุดพักการผลิตเพื่อดำเนินการปรับปรุงแก้ไขนะครับให้แล้วเสร็จ พูดง่ายๆว่าจะเดินหน้าผลิตต่อไปนะครับจนสินค้าที่สั่งมาตามออเดอร์ผลิตให้เขาจนหมดแล้วก็จะหยุดแก้ไขนะฮะตรงนี้เพื่อไม่ให้โรงงานเดินหน้าต่อไปแล้วมีกลิ่นนะครับ
ครับ อืม
และจากการสรุปสาเหตุและสิ่งที่ทางโรงงานแสดงความจริงในเหล่านี้ก็จะนำเรื่องไปกราบเรียนหลวงปู่พุทธอิสระให้ทราบ
ครับ
เชื่อว่าหลวงปู่คงจะเมตตาทางโรงงานที่มีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหานะฮะนี่นายกอบตนี่ออกมาออกมาพูดอย่างดีเลยอ่ะ
เออ
พูดอย่างอย่างแบบโอ้โห คือทางเจ้าของโรงงานฟังแล้วปลื้มเลยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้บอกนะว่า
ครับ
ออเดอร์เนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ
อืม
แต่ก็พูดเป็นระยะเวลาว่าจะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์นะฮะ จะใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์
ครับ
ก็คงจะผลิตตามที่เขาออเดอร์มาและหลังจากนั้นก็จะหยุดเพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ก่อนนะฮะ
อืม ครับ เรื่องของกลิ่นเหม็นหรือไม่เหม็นเนี่ยนะฮะคือที่ผ่านมาเราได้ฟังจากทางวัดมาเยอะ
ครับ
แต่ว่าถ้าไปถามชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ๆโรงงานเนี่ยเขาก็บอกมาแบบนี้นะครับคุณสายันห้วยหงทองเนี่ยคนนี้มีบ้านติดกับรั้วโรงงานเลย บอกว่าโรงงานนี้เนี่ยสร้างมานานสามปีกว่าแต่ว่าตอนสร้างเนี่ยไม่ได้มีการทำประชาคมชาวบ้านคือชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ทราบเรื่องมาก่อนเลยตอนที่โรงงานมาถมดินเพื่อก่อสร้างตอนนั้นผู้นำชุมชนเนี่ยก็บอกว่าเขาจะมาสร้างโกดังเก็บของแต่พอสร้างเสร็จกลายเป็นโรงงานนะตอนนั้นเขาก็ไปต่อว่าทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็นายกอบตห้วยขวางในสมัยนั้นบอกว่าอ้าว ปล่อยให้มีโรงงานโดยไม่ถามประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนได้ยังไงก็เพิกเฉยพอหลังจากนั้นมาเนี่ยคุณสายันบอกโอ้ตัวเองเดือดร้อนมากเพราะว่าพอเวลา ฝนตกทีนึงเนี่ยนะฮะมันมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมด้วยเพราะโรงงานเนี่ยเขาถมที่ที่เขาสูงนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอฝนตกเนี่ยน้ำมันก็ระบายลงมาบริเวณพื้นที่โดยรอบก็เป็นบ้านเรือนประชาชนนะครับแล้วมันมีน้ำเสียเนี่ยปนลงมาด้วย ตัวเองก็ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีกลิ่นเหม็นจากฝุ่นละอองของโรงงานนะครับ คือในปีหนึ่งเนี่ยสิบสองเดือนเนี่ยต้องเจอกับปัญหากลิ่นเหม็นเนี่ยนานแปดเดือน ที่เหลืออีกสี่เดือนเนี่ยอาจจะอาจจะกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่เหม็นแต่ว่าแปดเดือนเนี่ยกลิ่นเหม็นโดยเฉพาะ ในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤศจิกายน ลมมันพัดมาเข้ามาที่บ้านของคุณสายันพอดีเลย
อืม
นะฮะส่วนช่วงเดือนธันวาถึงมีนาอันนี้ดีขึ้นหน่อยเพราะว่าลมเปลี่ยนทิศนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ ยืนยันว่าได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะ
อ่า
นี่ฮะ